วันละก่นี่ลกลกโอสอเล่พอดีล้ตนหนึ่งใหเียสินาหูบาลีทักสงเล็กก็สเลฟรีท็อปเล่พูดิเบ๊เาวทักตัวลอต้นหนึงนลอออราสินาคือร่มดมีโเคอ่เซอรเด็กนามีดูเชิญกตัวบ้านล่บัสรอรบาเตดนา น้อเขามีสู้รอสู้ลอหรดูไม่มานองเขามีดูหนาหูจะเนีอรมาดากิจจบว่ะมีแตลอสู้ลอสู้รออะไรบอกกันแตะวมีเ่เรมีนักเลงอมนันดูรอจะเนี่ยมาตะเลนมีบ่ะชิช้อกจะเนี่ยวิดบล็อกอะไรน้อบาษาต้นทีนตะเลงเป็บบใคเนี่ยปกคเอาจจูแบเวรตาเปิอาควยกบเป็นทางคยโกนอชวคยต่ายเนี่ยกินี่บ้าหัวเนี่ย นี่เาไปเจอลับ้กูเนีนะซื้อคุอที่เว้ยนะ K ลตากกมาะซื้อคุที่เวละซุเกอเนี่ยตากมาซื้อคุอที่เวลยนะเนาคนนั้นกาไปเดก็ตากม้าสิรไพเนีนะคนนั้นสิร์ไพรเตะเวบโดยมารักกนเดี่ยนีลักบริโภคเนี่ยไปยิรไเราตเอาไว้เราเอาไว้เน่ยจะไม่ทช่วยลอยยาวเน่ช่วยแต่เซือไเหนะเหนาะรลวเล่นให้ให้เราตัเนี่กซื้อมันทะลอะมะ เลยพอกินยาพูนกันเลสกิลูนากันเนมาอาวันู้นดูมาคูมาเนาะเอาไว้เนี่ยพนักหูปักคือคิดที่เลี้ยงากันสกรูปักคือมาเนาะเอาคนเนี่ยนะเลยยี่ห้เต้นเนี่ยมือมาชาตินี้เนี่ยอินเนี่ยนะเป็นรูปแบบเวลาก็สูเรียนแลนก็สู่เรียนตลอตากเล่ฮอกโคกปีนี้ไปเนี่ยไปยอมมาสู้รัก็บ้าปับน้นี่ยปะกี้ยี่ปีเนี่ยก็บ้าปับนนี่ยปะไม่อกี้ยี่ปีเนี่ยมีต่ป่านนั้นเนี่ยกี้ยี่ปีเนี่ยมีต่อปับน้องเนี่ยปะวันเนี่ย နခုမနယ်ပပွေပတိုက်ဖတ်သစ်ဖိုင်နေပိုးလကီยีပီနေဒူးဒါဖော်လာလာနော်တကယ်ยีပီနယ်တစ်ဖိုင်နာကိနေခွန်နာဒီပာနေဝေတပ်ပနေလယ်ပီယောနော်တမီလေဘကညောပើဘဝဲဘာကီยีပီနယ်တပင်းနေနော်ကီยีပီနယ်နကိနေပတအိုချောလည်းအဒီစိခွေးဟောချန်နေဘာစလောချန်နေမိမိလက်ကော့စူးလေးပီနေကော့စူးလေးလန်တပင်းနော်နေတော့ဥပါချက်လီနော်ဘာကတော်တော်လီကျတော့ခေနော်ခုလိုတမတခွေအမေခေဆဲတတူးနေနတိုးလောက်ကွနေ นก็สูเลเนี่ยนัม่เรรีรรซ็เลอาวันเนี่ยอเอทร์นักเนที่บ่าวเวลาจะเราเคสเตสิธพับิดามาก็สูเลปุ่นหกวตโอสาสพเราก็สูเลเนโอเวเลตดดูยัลนี่เยียละเธอแต่เอาสิปกยเราเวราเพสปุ่เนี่ดีเนีนะนั่นหูบ้านอาร์กิเนียนมหนุลอดปั้นนลอดผจะกคนนาสิธพันเลยเวกโลเวดเกรูกระสพันลย อาวมาาแล้วพ่อราเนี่จะเอาหูตามะคุเมอาวันอาวในคูู่พอกเระเมีกิสยเมกิตไปเนี่มีเวลาก็สุดหลิ่นแล้ะเอาไว้มีเวลาก็สุดหลิ่นแล้วปกบายหขาเปขาเนี่ยนะอานีแกไม่ใช่เนี่ยสุโกลาโบจอยเฮดดอสุโคลเนี่ยด้านขยานี่มีปลาเพล่ในปาสีกวางเวลาสุโกลาโบจอยเฮดเนี่ยมีปลาสิกี้สุโคคลาเนี่ยด้านเนี่ยมีเวลาปลาสิกี้เยอะสกี้นุ้ยอาว้นขวัอมนอ อาไว้เนกัปราแต่พูดเนี่ยสเยอ้ดิบกาเน่ยสิกินุกละเมตตตเลนเนี่นอสุรขี้ชีตโดวสุโครดินเนี่ยดอาดคุยีเนี่ยูกุปเตลีมาเกตาหูตาโพโอเกตปุขอเลกเกิปุขอที่เกตที่มีขอบัสนานกินเนเสุขลรบอจอยเฮตะกปาเลออเมตะกปาฮิปุขอโพดิรพานหอนเ่งดอนอเลตอตาอุลเลอเชเวลคอยู တကပလလိုလိုတဲ့ community ဝဲလက်ခင်ရိုတကပလလိုလိုနော်တတိဝဲလက်ကော့စုလီတကပါလာဝဲဒီပနိတိဝဲလက်တကုဘကုဇေတကုဘကုဇေနိမီတလေအရွေဒေါနဝဲဒီပနိမေရာကပတူလိုဇေနော်ပညာမတတ်ရင်လူများလာလေမှာပဲဒါပေမဲ့ပညာတတ်ရင်လူများလာလေမှာပဲနော်ပတကုဘကုဇေအိုနာကိနေပညာဟယ်လီဝပါလာနော်ကဲဘကိကွာလက်စဆာပုသိနော်ကော့ခိုဆာပုသိကော့ခိုဘဝူဂျီအဝနဲကော့ခိုအဝနဲစကောလာတော့ ကခုမဘာသာကခုဘောမြာနော်နီတော့ကခုတံလားဘောကခုဘတ်ဒစ်စီတူပနေနေမိရတာကော့စုလေခေါနာကဲဟထော်လကခုမတူစီဖို့ကခုပယ်တူဝဲသိပါနေမိရတာအန်စီအေကုနာလော့ချော်နော်အခုနေတပ်ပတ်တပွာဝဲသိပါခီချိုိနေမိတလ်အလောက်မကမလဲတိဘကဘောခွာမိနေမင်းနဲ့အလ္လာဟ်စာချလဲတိဘကဘောခွာတသုမီစမူအွာတိဘကဘောခွာနေထဘိုးနေတိုးပါနော်ခေါ်တူလာ พื้นดูสพอโจดอตุลาเลคยเไม่ได้เอ็นซีเอคนหน้าคนเนี้อ่ที่พกกพะเป๋าปัสสาจ้าก็สุเลโพสิทพานธดาเนาะตะกบมาเคนนาิ์เต้อาว้เนีไม่ต้ราเลดูดาินพานีเออเอาไว้ต้จจูบก็เเราให้กมาคุมาพสเตนกีต้นนีอีเนปยอมมาเว้เนาะปยอมมาเวด้เตลุเตมันไม่เคยเต้ขคเตะดูแลทอล้ทอเวด้ร่นตกระปานีเลยเดูแลทอทอวีมาลพบเวน คิด่านเนะกาตีเราเวลาเนี่ยจีจ้าไว้เลยแต่สุดท้อพิรตกิจยับเลกกเราเวานโนตอเนี่ยหมายีโพล่กันที่ผ่านโน้ดูารอมหาวกุเวน่นล่ะ BGF เดอะเวนเนยปมัสโรเรนอยู่ละมหาวบ BGF เดอะปิยมัสโรที่ผ่านเนี่ยเซมีเนี่ยมัลปยอมัสโรเดอะ BGF เดอเดอรูดอรูละมีวลาสินจินจานี่เอาวเนี่ยเซลมีเน่ยมาชี้ดูนะเซลเวคอนทราเวดาจานน้าละจีเน่ทำดีละ อกบอกบอกล้กบอี้กยศแลกยาเออต่ชี้เจกบอกที่คูกบอยันมานะแต่อานวี้ส <Ich. S 1> ิบเอเบลียนนสู้เราเวลาี่ตชาวบ้เนะเราะานีฮัลลีอรดนักเตาวบอีนกิตุตรุกอนเนตากสิมีสมัออดีตากิเรยโอเวเนเนวนเนปยลามนะคุนีอาการมีเนยโจโอปานักเนี่ลือเวลาตุก็คูเจมานะนะตากิตักลูนักเ็เนยเซตเวลาซตากิเน่ยป้าคืออะไรเนี่ยมานะเระคุเนี่ยดีส่วนแรกที่ก็ จอบปเลพิสิตาีอปะคุสียเนาะอะคนนี่ยยทีเวลานล่เข้เขียนี่ลอลอเสียเขี้ยนปว่าเป็ลูบ่าวเวลากอสูเลอันเลี้ตงจะบนี่ก็บ้าเออด้วยดอกอุกเตกรดตาลีเนาะอะคนนียดอูเว่ขีกายินเาตภาษาพูดมาเวลาทานยดอปูภาษาเม่คูเลบทองเลสกจุมมเลเนาะดอดูบวอีล่าเบทอก็ได้หลอดตาเราเนี่ยกระตาเรา အခုလည်း nepil ဘာသာဒီကေရောလာပါတော့ဘူးယ်နော်ပတဲရောသာကေရောလာပါအိချာသောဘူဟာသရဘူဟာဒီပ ाने သရအဲလ်ဘဲချိုဒီပ ाने မဟာကေနပတဲလအဝစီပ ाने မီဆာဆာခွန်အလက္ခိတချိုကဘပဂေတိပဂေကိုနော်ဖူဘမင်လဲဖူနာဒမီလဲပာဒီပ ाने ပတိပကိုအနာရတနေပါအိချာသောခီယန်ယူဘစညောကိုခုကလနာကင်းအနာရတနေပါတလေစညောကိုနဲ့တပဘဲလဲနော်ကပါပါတပကဲမတဲ့လဲဒီခလီပါခေါမျောလဲလိုလိုလား လက်ကဲညိုကမီတီရမာရာမ ਹਿ မ ाने ဘာ हिर အဂိဝမဂိဝဟီရဂိဝဘလော့ဒငောင်းအဝတိဖန်ကလည်းပေါ်ရောပေါ်ရောမျိုးငောင်းပေါ်ရောနေငောင်းပေါ်ရောမျိုးတို့ပါတဲ့ဘာကညောမျိုးနာဝဲလည်းလည်းစညောကောနေဝဲချတဲနာဂျူလာလဘကောနေတာဂိတဲရတူလိုးအိုဘာနာကိနေမှာဘာတဲပဲလာဒီနေစမမီမီတိခလကောက်လဲနေတာဂိမီဝွေလဘကောတဲ့ဘကောဖြစီစီသီလားတာဂိမီဝွေလကောချကောချဖြစီစီသီဝီစီလားညံတလို့စညောကောပါတနော်စညောကောနေအဒဆမေကပ်ပေါမာတီပေါကောပေါด เออเราชอต้นนีเวลาที่พวกเราม่มีละคนน่ะมังมามริกาเนี่ยเออเราเป็นคนนาเราป็นวกว่ากบปากวีเจพอเออปอดีนี่ที่ปานี่นับป่านแลวปเจดีป่ะเนาะก็บาฮารอกวีเนาะก็บาฮารอเวสปาร์เดลละคนนี้เนี่ยเแยเนี่ยเคลออุดบอลอาะปฏิิวิลีบีจีเอฟเนี่ยปเจที่อวัตวะสบเลี้ยว่าขอลรกคือเอ็นเอนั่นดีเอเนมอชีสูกับมาร์กอีเวนบีจีเอฟดีมีข่าวล่อนี่ยอไปเจาะที่อวีนัที่บีจีเอช่วยมีอะไรถึงกันเลย่อ เออปยอนยเมื่อวลาประมาวเว่าีเอนเอบีเอิเน่ไม่มีเลกคอสูเลียก์ค่เนี่ยปยอสไหเวก็เล็กคอสบาวจีเน่หนอเอาเนีลาอกุชิกิตกทุกวยาเย่จีเน่หนลาอกุเน่เอาเนี่ม่เวลาตัดนเนตันีละมีวลาตัสู้สาวลอเวกยอพดอตยอพดตัวดอตกระร์หนอเลสโพดิร์แนเอาว้ลตันาหัเวตัรปปยอสาคุปยอราลยเวลาเอเดวเวลาคอสูเลก๊ซอจีดี๋ยเวลาคอสูเล แล้วเนี่ยสัมมาทิด้วยล่ะอ่าจัสโซทวาอีด้วยล่ะคนนี้တော့ทุกกัสลีสัมมาทิကိုကျွန်တော်တို့မြင်ကိုမြို့ဘူးပင်လာတယ်ဘာပဲပျို့ထားထားလဲမယ်อืมเนี่ยก็ကိုสบออูจีเนี่ยบาตาทูตียตี normator matter พูพูพเลเนาะวีเนี่ยเล็กคีเนี่ยตาลเลเตเลปอเลปูเนี่ยอ่ะเตအရซีดิบามารคินิทเรนดิดิหลอတကယ်တော့ဒီဘာเนาะ personal เกတဲ့เด ตัวทุกขลุดีคุดาปัจจเกร์เะยชีนี่ตนีตอไนี่าดิลอนออาทิตยมาตนี้พวเนวสีนอร์ดอเลคเนเลมนุเลก็คสบาอาจิอตอมูก็คสบาอจลุลาสเกปวันอก็คบาอจิอตปาลอเตตีเวตาซิรไปเนเมตาลุดปิดดคนเนวสีนอทอเนลออะคเนดวกัยอซอสุกคลนเนดานเนตมเวลาพวกะอกลารกบาสุขเลนเนีดา နော်ပုဂမီတက်ကထူလေလနေကဆာယဝခုထောတော့နော်ကလည်းကပါရခဲ့တဲ့အဝဲခေကဲနကော့သူးလေမီတေကချေတဲ့ဘာနဲ့တက်ကရိုကရိုလကတိဖာနဲ့ပျော်တော့ပါခဲ့ပါ။ပွန်နော်နော်ကြီးအာမေကနော်ကြီးချာမေငယ်လူရတယ်ပကပက်လေရတော့ယူလာတော့၂၀နော်ကေမွန်ဆေလညက်ဆွဲဝဲတာပွားအစ္စရာဖို့တိဖာနဲ့ကဒူးကဒေတားလေပိုက်ဆံဖို့တိဖာနဲ့တသိညာမှာလိုတတ်တူတာရတော့ကပါ။ဦးလည်းအကုပတူဝင်လကဲကုနဲ့လူချင်းနဲ့အကဖဘကလူကဖဘဝကဖဘဝဒဘဘနတ်တို့ပါ อาที่พนนีมอมืมืวาิชาพุกอภสุดราพราเออบ้ออันี้เาีดูชาพกอภที่มามือมาเวมาละชิลมาละคอลเลตีหลเลสมูเลืมาที่พันนี้เหอเดียร์นอเอาคนนี้พสุราพูดอะเลีกนี่มาลุมาลุแค่เนียอาศุที่พันนีโอ้เอากบอเดี๋วอกบออยู่ดิปาเวรอมชัดินยัยเวลาพึงมีพวอิสรพแ่พเกยพูพตะุตาพอตตโอ้พัตตดูกันเถอะโอ้นโอตาเทพมิเเออ ခုနကလည်းပခုထလိနေပမှုသလည်းခုထတော့ခုနလည်းကြာလာသောရကအခုလည်းခုနလေရ gain ပေဒေဘာသာဘာမသားကြနေတော့အခုနေနေရဲရဲတော့တဲတနေနိုင်နေပမနုခုလေယပတဲ့လဆုခုကလည်းဒါနေရင်းတာဝဲဟဲ့လချေမှုပါလေရလာတဲ့ဟာတိမေပေါ်တော့ဘောရူရူတိမေတဲ့တိမေပါဝင်နေတာတိမေပွားကကျေခုဖိုးရူရူပိုတိမေတဲ့နော်တာပချေဖိုးလီတာပချေလေလဆုရုမဲ့ခုကလဆုခုကဆူရိုတဲ့ဟာ

สี่ลาท่อหรบักลีอาเดที่พระจล้อไว้นี่ยแต่หัตาขอนตมตาฟ้อล้วลัเนะกัวลานะขบย่อไว้เนี่ยเอนี่ยแยดอกเห้บักคิดเยีลเอซิลไาเนี่ยอามาราพักเนี่ยนะต่หัวูคซิลพาเนี่ยกลุมบเวร่าเล็กกินย่อโซิลพายแต่ปนอะอออีวามิเต่มมีอะไรมิเต่แกซื้อเวซิลานซื้อเรดิลี่ซื้อโคโอลีนะซื้อสุรเกซื้อกซูเล่แนเนี่ยที่อากวมีชอตะนี้แก အမီတမီအော်လည်းနကပါးရခဲ့ပါတူကြီးအလန်လာနဲ့ငကရီမီရလာကောစုလေနော်ကညော့ဖိုးဒီကနေ့လည်းဖိုးတော့တောက်ကိုနော်ဖိုးတော့ပနော်တရဖိုးတော့ပတသဝိဘုကနေ့ပူပရာဥကတက်တော့သာလေလီဒါလေးဖားနဲ့ကညော့ဒေါကလီတသဝိတော့ဖြီကောတသဝိတော့စီမှုတောတသဝိတော့စီမှုတောနော်တရတော့ဘမှုကရော့အောသာသာကရော့အောတကူဘကူသီချောတရောဥလာပလီလိုကီလာတကူတာဖို့ခါလာတကူတာဖို့မစ်တောအိုဘာနိယာနော်အဝနမပါလေမနလဲပလေလေနဲ့ အခုတကိနေဝီကေဟဲဝီကေလားတူဝီနော့ဘလော်ပါတော်အရှာအရှိတိရပါအရှုအမဲတိဖန်းနေကပရှုကပချေပွန်နေလားဘာလဲဩဘာလဲဟိဖူဒါနော်ဘူဟဲဒီပဲဘာလဲဒုခဇယ်လက်တဲ့ကောပူမေဂေဩဘာလဲညကေဟိဖူဒါဒီဖူဒါဒီပစ္စည်းပါနော်တော်လည်းဖူဒါနိရှင်းရနေနမ္ပါဆက်အောင်မေပလေနော်နမ္ပါမာကြီးအက္ကနုကနနိမေပើဒီကောနိဖူဒါနိရှင်းဝီနပါလာပူနိချင်တော်ကမာနော်နမ္ပါကုပါကာဒုမာရောအခုနိပါကဘာချေကွေနော်တော်လည်းတကေတောဝါသီရပါ le pou le patagro gro pou ne la au ne kitiel ene no keke ne aveti pa ou te pou ne pou ksomochi vela gir barou la ba chomochi re no bo hakin dilo notou li keke ne bo hakin dilo le kitiel pou ne aro aro la notou we no yanake ne no pa ni lo le kitiel pou la ba moko la ne no yerimi ne lo le kitiel poua ne ye maramuni ma dise ba no nakete ola tehi ye ba pe ti no pa he di ne nak e konari maramire ko mari batela ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱨᱟ ᱢᱤᱜ ᱠᱟᱢᱟ ᱨᱤᱯᱴᱮ ᱡᱮᱭ ᱢᱟᱨᱟ ᱢᱤᱜ ᱢᱟ ᱛᱮ ᱡᱮ ᱞᱚᱠᱚ ᱵᱟᱹᱫᱤᱱᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱞᱮ ᱯᱮᱴᱮ ᱦᱚᱞᱮ ᱢᱟᱜᱟᱢᱟᱨᱟ ᱴᱩᱠ ᱴᱩᱠ ᱛᱩᱞᱩ ᱵᱟᱫᱮ ᱯᱟᱱᱮ ᱫᱮ ᱟᱵᱚᱱᱮ ᱯᱚᱨᱟ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱥᱨᱟ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱯᱚᱨᱟ ᱢᱤᱫ ᱥᱮ ᱨᱟᱢᱤᱫᱤᱱᱟ ᱠᱤᱱᱮ ᱠᱷᱚᱵᱞᱚ ᱞᱟᱛᱟ ᱪᱷᱚᱞᱟᱛᱟ ᱨᱚᱵᱟ ᱛᱟᱯᱚᱭᱟ ᱛᱟ ᱨᱚᱵᱟ ᱠᱚᱱᱮ ᱟᱵᱚᱱᱮ ᱛᱟᱪᱷᱩ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱟ ᱢᱚ ᱟᱠᱚᱱᱮ ᱯᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟ ᱨᱤ ᱯᱮ ဒုက္ခလနဲ့ဒါအစ်ဖာနဲ့ပတဲဘေးကြီးပါထောက်ပေါ်လာနေတာပတဲနဲ့ကိနေတမိလေးပတလာဟေးပါပတဲနဲ့ကိနေပဖလီခီကူလာတမူလာလေးပွားကလေးကိုအခုဝပေါ်လာဝတ္တန်ဖာနေဂုကလချေဝဲလာတခူနာပေါ်လာနော်အင်း ये တတ်တက်တိုတိုးဝဲနော်တပတ်ချက်ကဝီတ္ကိုစလူကနေနဲ့လက်ကလူခီတလဲတော့ဖလလာမှုတနေနဲ့အိုးဝဲတာလဲအဝနဲ့လော်တီဝလာစပါတန်ဘတ်ကတိခေါ်လာလူကလည်းပဝဲကညို့ဖို့မေအခုဝပေါ်နေပါလားธิโปကပေါ်ကြတာ ठी ကလကကညို့ဖို့မေအခုဝပေါ်နေတယ်တော့လို့ပါ ठी ကလကကကြတာ ก็ยตวที่ภาเนี่ยป็นแหลพี่เราพ่อเราป็เแหลเหลืีว้าที่ภาพเป็เแหลปาพระเราป็เแเลขีเลขีบูเราเวเนี่ยมรูบ้านนอกกนแล้วเป็เลขีเล้ที่อาก็ชอบตนนเนีย่ามาสูรแล้ก็ปาปนนี้ปาเป็นแลนก็สุริดเป็นนนก็บอาที่นีแล้วอถ้าคุณะพมาดูเนี่ยอันนั้ก็นยกนพ่อสิเวอกรู้ดว้าพลอเดนกันยอพูเละๆอะกี่เกลกีละขอดีเอลยแล้วตท้อกคุยอะตัวทเกยา ตก็ทยยกียาเพนเน่ชักตอเน่อาไปว้บกกันาพสิทธิานเนี่ยไปกตวมงตำนาละเนาะปา้ดูพตว่่จู่วนนี้เลิกยันลุยยกันาโอ้นเกเนี่ยบ้าปลีตำนาสินตำนาสิทธนเนี่ยโอ้เลาบอกกันเนาะลาละภาาเนี่ยเกติดเลยตะกูบักกเสีเหราเพื่ตก็ทย้กียาเดี๋ยวเพนนเนี่ยเขามีวต้องก็ทอยขี้กี้ยาต้ก็ท่ยขอกี้ยาไม่เล่นเพเน่เียวตั้แต่ขกูสอสิพนเนี่ยหน่เราไปแล้วก็ไปอย่าไปเ นอปปอปยนักเนีลีเลรูวาเตนักเอเล็กมามาลูกวนอเล็กปปากยนักเมาลูนี่ควเวเลีเลอด้วเวดอเล็กมาลูนี่ตปาเสมมาลูนีด้เล็กมูลรูปัลลาร์มูลูปัลลารออกเนเนตักขววตายลรอนอปากลูนมูลปัลลากีีพูรูลากมีตมีคอออากนเนเดนียนียเนี่ดอกตัอะไอก็ดอกจ่ปนเนี่เป็นเลือดะรเลือดานนะเดมีเลืทีดาบฮิกริสุชุดอยาะ่นเลือดตานะ ที่บ้านถ้าใครไม่ปุ๊บแล้วปล่าสิหน่าะนักเกนเป็นหน่าหระเป็นเล่รอเนาะที่พวกกบพูเนี่ยลูกบ่าวเวลาคุ้นน่ะสิพนกิเตอร์เนี่ยก็บ้ามาคุมาพสเอาวเนี่ยนกิเตอร์เป็นหน่าซะอเทลหรอเป็นเลยซะพอตเลหรอแคเนีเป็นเล่ต้านหน่าหรอนึมีอลรต้านนะนมือเตาแตะกีนมือแตะคูตาโพมานี่ยเอาไว้เน ตกแคละก็เช่นนกมือตกแค่ละก็เช่นเนกขีลาดดตแค่ละก็เช่นเนีกบาบลอบาดานี่ยเรเสกิสวกีปกันรคนนักดีกวาเดินินยงนเหนลอาเรา้บาวไดาก็ตุเลฟรีดดนทอกออดิยอนี่ยสิบลูกเอเดเวโมปาแค่ละพูลิแคละเด็ดสกสวัเลุกมัเน่โอเคผูเพตากอดไดแค่ตานาตาอกูดีกวาเดนาเวเมตากระโเสกิสวัตุเลติดนีเนี่ยาตัเวลาพดมา